นี่คือสิ่งที่ผมวาดตั้งใจสุดๆ ซึ่งเกาหลีเหนือวาดยากสุดๆ ผมก็เลยติ๊กถูกแบบเบี้ยวๆ เพราะว่าดาวมันวาดยาก ส่วนสหรัฐถามว่าดาวทำไมมันเป็นสีดำเพราะไม่ไม่รู้ว่าจะเอาสีอะไรแล้ว ซึ่งก็มีตามนี้เลย อังกฤษกับเกาหลีเหนือวาดยากสุด ซึ่งเกาหลีเหนือวาดยากกว่า ใช่ใช่ผมตั้งใจสุดๆ สุดๆเลย มือนิ้วแทบหัก เข้าใจอยู่เนาะ ทุกคนน่าจะรู้นะว่ามี มีไทยด้วยนะ มีไทยด้วย โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบาย นี่คือสีที่ใช้ แต่ถ้าใครไม่พอใจก็คงแย่ไปในคลิปเนี่ย ก็ ก็พยายามเต็มที่ละ ส่วนเกาหลีใต้ก็ก็พอวาดง่ายอยู่ แต่ถ้าเป็น ประเทศที่ยากๆเนี่ยผมว่าอังเกาหลีเหนือและ เพราะว่า ดูทรงมัน และนี่คือสิ่งที่ผมวาดภายใน ทุกคนอาจจะจกตกใจแต่ไม่ต้องเป็นห่วงผมไม่เขียนหน้านี้ละ เพราะว่าดูแล้วยังไงก็ไม่หลอกเพราะผมเขียนผิดตลอด ซึ่งผมก็แอบเขียนเกาหลี ใต้ไว้นิดหน่อย แต่ว่าพอได้เนาะ นี่คือสิ่งที่ผมจะประกาศ แต่ผมไม่ได้ตั้งใจวาดก็เถอะ แต่ก็จะพยายาม พยายาม